Highway Racer Pro เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Highway Racer Pro เป็นเกมมือถือแนวแข่งรถบนทางหลวงแบบอาร์เคดที่เน้นความเร็วและความตื่นเต้นในการหลบหลีกรถยนต์ที่วิ่งสวนหรือขนาบข้างตลอดเส้นทาง โดยผู้เล่นจะได้ขับรถยนต์สมรรถนะสูงผ่านสภาพถนนที่เต็มไปด้วยการจราจรคับคั่งพร้อมสะสมแต้ม จากการขับด้วยความเร็วเลี้ยงหลบอย่างใกล้ชิด หรือขับสวนเลนเพื่อเพิ่มความท้าทายในเกม จะมีระบบให้เลือกเล่นทั้งแบบเดี่ยว หรือมัลติเพลเยอร์ ซึ่งสามารถแข่งขันกับผู้เล่นอื่น ได้แบบเรียลไทม์รวมถึงมีโหมดต่างๆ ให้เลือกเช่นโหมดทำคะแนนโหมด ไม่มีที่สิ้นสุดหรือโหมดด่าน จำกัดเวลา ทั้งยังสามารถปรับแต่งรถยนต์อัปเกรดสมรรถนะเปลี่ยนสีรถล้อหรือเพิ่มของแต่งให้รถดูเท่ยิ่งขึ้น แม้ตัวเกม จะมีเรตติ้งไม่สูงนัก แต่ก็ยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องเช่นการแก้บั๊กในแผนที่ริโอซานโทส และระบบจับคู่ผู้เล่นให้แม่นยำมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามของทีมพัฒนาในการปรับปรุงคุณภาพของเกมให้ดีขึ้น เรื่อยๆเกมนี้เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเร็วหลบหลีกไวเล่นง่าย ไม่ซับซ้อน และมองหาเกมแข่งขันรถที่สามารถเล่นได้เพลินๆบนมือถือในเวลาว่าง